สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ผม อ, ออกมาต่อนกนะครับช่วงบ่ายโมงครับพี่น้องครับเพราะว่า เมื่อเช้านี้มีภารกิจนะครับไป ร่วมงาน นะครับที่อำเภอนะครับ ก็เลยไม่ได้นัดทีมงานออกต่อครับ ก็เลยได้โอกาสพอดีแหละนะครับไม่ได้ออกต่อก็ ต้องไล่นกใหม่ครับไม่งั้น ไม่ได้มีนกนะครับตัวใหม่นะครับขึ้นมาเล่นนะครับวันนี้ผมเอามาสองตัวนะครับอ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงสี่นาทีครับนะโดยประมาณนะครับก็เอาออกมาสองตัวครับตัวขวาก็คือเจ้าตุ้มน้อยนะครับตัวซ้ายนะครับตัวซ้ายนี่น้องใหม่ล่าสุด นะครับ ก็คือเจ้าภูสิงห์นะครับภูสิงห์นี่นกได้สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือน จะเข้าปีแล้วครับผมอ่า ครับ อีก แค่ไม่กี่วันครับก็จะครบหนึ่งปีเต็มก็คือวันที่ อ่าสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดพยเดือนหน้านะครับอ่าครบหนึ่งปีเต็มครับผมก็เลยเอาติดรถออกมาด้วยครับ อ่าอาจจะ อาจจะขึ้น ไว้นะครับพุ่มเนี่ยครับพุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าไม่ได้จริงจังครับพี่น้องครับเอาออกมาให้มันอ่าคุ้นชินนะครับกับพะเนียด นะครับเนาะ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับดิ้นหรือเปล่า <laughs> ขับรถมาไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ผมก็ เซฟอยู่นะครับผม นี่ เออมีแตกมีอะไรไหม ฮะ ผมเซฟโดยการเอาอ่า นู่นนะครับฟองน้ำรองอจอมพะเนียดไว้นะครับไม่ให้มันมันดิ้นแล้วมันหัวชนแตกนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นหน้าค่าตากันก่อนเนาะเจ้าภูสิงห์ นะจะเป็นยังไงนะครับสิบเอ็ดเดือนนะครับ นะสำหรับผมก็ ไม่ได้จริงจังหรอกครับเอาออกมาให้มันคุ้นชินกับรถกับพะเนียดเฉยๆครับไม่ได้ซีเรียสนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่ายังไงสถานที่ พอจะมีนกหรือเปล่าตอนนี้ลมครับ บรรยากาศเหมือนจะคล้ายๆว่าฝนก็เข้ามาเหมือนกัน นะ เมื่อวานนี้ก็ตกใส่พวกผมอยู่ครับเมื่อวานนี้ต่อนก ตกได้สักประมาณแวบหนึ่งนะครับก็หยุดไป เนาะช่วงนี้นกช่วงบ่ายนกเข้าพุ่มครับไม่มีขันแล้วครับช่วงนี้ ไปขันอีกทีนู่นละบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสองครึ่งนะครับแล้วก็ตอนเย็นๆเลยนะครับแดดแรงมากโอเคครับ อ่ะขออนุญาตนะครับพังมาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็จะหาที่ขึ้นก่อนแล้วก็จะเอาเจ้า อ่า ภูสิงห์นะครับไปด้วยนะครับผมรอดูว่าจะขันหรือเปล่าครับพี่น้องครับลุยงานครับ ครับก็โอ้ กว่าจะขันครับพี่น้องครับ ตั้งตัวก็ เกือบ สามสิบนาทีนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ติดไมค์เจ้านั่นนะครับไอ้ไม่ได้ติดไมค์ไอ้ เจ้าตุ้มน้อยนะครับผมติดไมค์เจ้าภูสิงห์นะครับ อ่าอยากจะได้ยินว่าเขาขันพอดีมันมีนกมาครับ นะเนี่ยครับ นกอยู่ในพุ่มมะม่วงนี่ ส่วนเจ้า ภูสิงห์ครับอยู่ต้นสะเดาครับ ประมาณ ใส่ประมาณสามถึงสี่เมตรนี่แหละครับพี่น้องครับต้นเตี้ยๆครับพี่น้องครับ อืม นกป่าตัวนี้เร็วดีอยู่นะครับเนี่ย วางพุ่มต่ำๆนะครับ ถึงเข้าก็ ไม่มีที่เกาะนะครับมันมันมันต่ำเกินไป นะครับ ก็ใส่เซฟๆไว้นะครับ โอ้ จัดดีครับพี่น้องครับ สำหรับเจ้าภูสิงห์นะครับ ออกเป็นครั้งแรกนะครับ สิบเอ็ดเดือน สองวันนะครับ <laughs> ออกมาเฉยๆแล้วครับผมซ้อมไว้นะครับนกพวกนี้มันนกมันใจมันได้ครับผมก็เลยกล้าเอาออกนะ อ่า นกมันใจกล้าครับอยู่บ้านแล้วเห็นแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้ อ่ากะจะให้ อัดเต็มที่ นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนให้มันได้อยู่สัก ปีเดือนสองเดือนก่อนครับพี่น้องครับ ค่อยว่ากันนะครับ ครับก็อู้ ดึงไปเรื่อยๆครับเริ่มดึงดีขึ้นเรื่อยๆครับอ่ะสำหรับเจ้าภูสิงห์ครับ นกป่าตัวนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะอยู่ในรังนกอะครับน่าจะอยู่ในรังนะกกไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ออกจากตรงนี้เลยมันเป็น อ่าต้นมะม่วงประมาณเป็นสิบครับอยู่ในนี้ในพุ่มเลยนะครับ เนี่ยครับตอนแรก อ่า เจ้าภูสิงห์นี่เรียกทีละประมาณ เจ็ดแปด คำก็หยุดนะครับ เจ็ดแปด คำก็หยุดนะครับหลังๆมานี่โอ้ ครับเริ่มเป็นมวยนะครับเริ่มเป็นมวยแล้วเริ่มดึงเป็น อ่า ก็ถือว่าโอเคครับผมแต่ว่านกป่าตัวนี้แน่นอนครับกกไข่นะครับกกไข่แน่นอนเลยไม่ยอมออกจาก พุ่มมะม่วงเลยครับนี่แหละแจ่มเลยครับอย่างนี้ นะอย่าเพิ่งเข้ากันเลยนะครับใจเย็นก่อนนะครับ <laughs> ดูครับ เร็วๆครับตัวนี้เร็วแน่นอนสำหรับ เจ้าภูสิงห์ นะครับมันมีจังหวะที่แบบ เร็วกว่านี้นะครับ อืม อืม อันนี้แบบดึงกันเรื่อยๆแล้วนะครับช่วงนี้หลังๆวันนี้ดึงยาวนะครับสำหรับเจ้าภูสิงห์นะ เจ้า ตุ้มน้อยก็อยู่ตรงนู้นครับพี่น้องครับไม่มีต้นไม้ที่จะวางเลยครับผมวางโอ้โหต้นใหญ่ไปเลยนะครับ นกไม่มีครับฝั่งนู้นนกนี่แหละมีตัวเดียวนี่แหละครับ นก ทุ่งนา นะครับมันก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวครับ แต่ว่ามันกกไข่อยู่ครับช่วงนี้ไม่ออกมาแน่ๆแหละผมว่า เอาเอาโอเคครับถือว่าโอเคครับ จบข่าวครับพี่น้องครับโอ้ยคนมานาครับพี่น้องครับ <laughs> ไป เห็นว่าไปปิดท่อครับ อืมอยู่ตรงนี้ครับนี่ โอ้ยไก่นกผมเลยดิ้นแน่ๆละงานนี้ ครับโอ้ย ยาวครับยาวบอกว่า มานานอยู่นะครับนี่ โอ้ครับ <laughs> คงจะได้เอาลงนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยว ยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะเข้าไปในนี้อีกนะครับ ก็ คงยาวนะครับ <laughs> เพราะว่าเถียงนาท่านอยู่ตรงนี้นะครับในป่ามะม่วงนะครับ อ้าวโอเคครับผมนี่แหละมา ทุ่งนาก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่า ครับก็ เดี๋ยวผมจะไปเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าของนาก็เข้าไปอยู่ในป่ามะม่วงนะครับตอนนี้ นะครับไปเถียงนานะครับก็คงจะไปเอานกลงแล้วตอนนี้ก็สี่โมง ยี่สิบสองครับไม่ได้เล่นคอนเย็นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ออกมาไล่นะครับ นกจะมีอยู่เป็นจุดๆครับพี่น้องครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ นู่นนะครับเจ้าเอ ไอ้นั่นขันโยนอยู่ครับตุ้มน้อย นกจะมีอยู่ตรงนู้นนี่ครับนู่นเป็นจุดเป็นจุดนะครับนกไม่ไม่ได้เยอะครับนก นกทุ่งนาจะเป็นแบบนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยครับเสียงเล็กนะครับ ตัวนึงก็จะเป็นเสียงกลาง นะครับตัวที่อยู่ใกล้ เจ้าภูสิงห์นี่ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับเนี่ยครับนกมันจะกระจายเราต้องรู้จักจุด นะแต่ว่าต้นไม้ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับสำหรับต้นที่ วางของ เจ้าตุ้มน้อยนะครับมันต้นใหญ่ครับนะเพราะว่าต้นถ้าเอามาตัวเดียวคงจะใส่ตรงนี้แหละแต่ว่าตรงนี้อยากจะใส่ ไว้ฟังนะครับเอาเจ้า ภูสิงห์นะครับใส่ฟังเท่านั้นแหละนะมันขันมันก็โอเคแล้วครับถือว่า มันผ่านแล้วนะครับผม ก็คงจะเดี๋ยวรอให้ได้อายุนะครับเดี๋ยวรอให้ได้อายุก่อนก็เหลืออีกแค่เดือนเดียวครับอ่าอีกแค่เดือนเดียวพอดีแหละกลับไปก็ ไปพักนะไปพักแต่ว่าเมื่อกี้นี่คงจะดิ้นอย่างหนักครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านเดิน ผ่านไปตรงข้างๆนกผมไปเลยนะครับเมื่อกี้นี่ ดิ้นแน่ๆนะครับเนาะก็คงจะ ไปเอาลงเพราะว่าท่านจะอยู่ค่ำอยู่ครับอ่ะ <laughs> ก็วันนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ อ่ะมัน จะต้องไล่ตัวแทนนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องครับจะเล่นแต่ตัวเดิมก็ กลัวพี่น้องเบื่อไปก่อนนะครับจะต้องคัดหาไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไปประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนไงนะครับหมานจริงๆครับวันนี้หมานคนครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ